สวัสดีครับ Flashlight Thailand นะครับ นี่เรามาดูตัว nitecore new p12 นะครับ ตัวนี้เป็น ไฟฉายเน้นพกพาใช้งานทั่วไป แล้วก็เป็นไฟฉายที่สามารถใช้งานทางยุทธวิธีได้ตอบโจทย์ลงตัวดีที่สุดตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันดียังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ทำความสว่างได้สูงสุดที่ 1,200 ลูเมนนะครับ ไม่ถือว่าสูงมาก แต่ตัว ความเข้มแสง อยู่ในระดับกลางๆที่ตัวสปอตสามารถใช้งานได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกลประมาณหนึ่งได้เป็นอย่างดีนะครับ มาดูอุปกรณ์ในชุดกันนิดหนึ่งนะครับ หลักๆเลยตัวไฟฉายนะครับ new p12 จะมีขนาดค่อนข้างยาวนิดนึงแต่ก็บึกบึนก็คือเน้นที่ความทนทานแล้วก็ใช้งานง่ายครับเหมาะมือนะครับ มีคลิปพกพา มีสายคล้องข้อมือมาให้ในชุด มีตัวซองพกแบบติดเข็มขัดแบบแข็งนะครับ ตัวนี้มาให้ในชุด ตัวนี้ไม่มีซองอ่อนมาให้นะครับ มี แมกกาซีนแบตที่เอาไว้ใช้กับแบต 18650 นะครับ ถ้าใครไม่มี ถ้าใครมีแบต 186 อยู่แล้ว ไม่อยากจะซื้อแบต 217 เพิ่มนะครับ เราใช้ตัวนี้ทดแทนได้เลยนะครับ เพราะมีแมกกาซีนมาให้ในชุด แต่แบต 217 ก็จะดีตรงที่ว่ามันมีขนาดใหญ่กว่า แล้วก็ทำให้ใช้ได้นานกว่านะครับ ตัวสวิตช์ท้ายนะครับจะเป็น forward click ถ้าคลิกติดค้างนะครับ แต่ตัวมันเองเนี่ยใช้งานเป็นลักษณะ momentary on ได้ดีนะครับ เพราะว่าตัวสวิตช์มีความลึกแล้วก็สามารถกดได้ access เข้าถึงได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะจับแบบไหนก็ตาม ตัวไฟฉายเองมีทั้งหมด 4 ระดับนะครับ ก็คือเป็นระดับเบาใช้ในที่มืดๆเลยนะครับ กลางแรงนะครับ แล้วก็เทอร์โบ พ่วงด้วย strobe มี Memory Mode นั่นหมายความว่า เราอยู่ที่โหมดไหนนะครับ มันจะกลับไปที่โหมดนั้นตลอด ไม่ว่าจะกดยังไงก็ตาม จนกว่าจะจงใจเปลี่ยนโหมดมันนะครับ มันจะอยู่โหมดนั้นเท่านั้น มีเช็คระดับแบตเตอรี่นะครับ สังเกตว่าผมกด จะมีการกระพริบเป็น 2 ช่วง 3 4 แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือ 1 ก็คือ 4.1 โวลต์ก็ยังถือว่ามีแบตมากพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็เกือบเต็มนะครับ โดยรวมๆแล้ว มีความน่าใช้ เหมาะมือ แข็งแรง จับถือได้ถนัดมือนะครับ สามารถใช้ทุกกระแทกได้ กันน้ำกันตกกระแทกนะครับ และที่สำคัญก็คือตัวนี้ถ้าใครใช้งานทางยุทธวิธีไม่ว่าจะเป็นการใช้ส่องตรวจค้นในระยะใกล้หรือระยะปานกลางถึงไกลก็ยังสามารถตอบโจทย์ได้ดี แล้วก็ยัง ใช้กับเข้าท่าประกอบอาวุธได้เป็นอย่างดีเช่นกันในเกือบๆทุกแบบนะครับโอเคเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราอาจจะมา action ให้ดูกันนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ต้องการหาไฟฉายตัวเดียว ใช้งานได้ หลาย ๆ งานทั้งงานทั่วไปงานยุทธวิธี ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ไม่น่ามองข้ามนะครับ ใช้งานได้นาน ด้วยขนาดแบตที่ใหญ่ขึ้น มีความแข็งแรงสูง ใช้ทุบกระแทก ใช้เป็น อาวุธได้ในยามคับขันนะครับ ตอบสนองงานยุทธวิธีได้ดี มีซองพกพาเป็นซองแข็งมาให้ และยัง เข้า กับซองอ่อนของตัวอื่น ๆ ได้ แล้วก็อาจจะเข้ากับตัวซองแข็งบางประเภทที่มีอยู่แล้วได้ขึ้นอยู่ลองวัด diameter ดูนะครับผมตัวจุดนี้ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูตรงส่วนของ action กันบ้างนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ในลักษณะการใช้ไฟฉายเป็นอาวุธนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างแนะนำเพราะว่ามีความแข็งแรงแล้วก็จับถนัดมือมากนะครับ สามารถใช้ลักษณะการทุบ และยิงแสงเข้า สามารถใช้ทุบแทกทุบแทนอาวุธทุบกระแทกได้นะครับ มีความทนทานมากพอที่จะใช้ทุบ ได้เต็มที่ ยิงแสงง่ายเพราะว่าตัวสวิตช์สามารถกดได้ง่ายในขณะที่เรากำลังกำอยู่นะครับ ถือว่าใช้งานในลักษณะนี้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับ